สวัสดีครับ ก็มานำเสนอรถบรรทุกหกล้อดัม ต่อกันมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อกันมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า เอช โอ เจ็ด ดี ตัวนี้คัสซีขึ้นด้วย เอฟ เอฟ สาม เอช นะครับ รถห้าง แถมด้วยเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้กันไปเลยนะครับ Power ครับสองตัว ดังแน่นๆเลยครับ แถมให้ไปกับรถเลยครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ระบบเครื่องเสียงครบสมบูรณ์แบบครับ แอร์เย็นเฟอร์นิเจอร์หน้ารถก็ครบนะครับ ช่วงล่างใหญ่ยางก็ค่อนข้างใหม่นะครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยางเรเดียลทั้งหกเส้นนะครับ เป็นยางพันนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ชุดแต่ง พอสมควรนะครับ รถต่อกันมาใหม่ครับ สีสวยเครื่องแน่นๆนะครับ พร้อมลุยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานนะครับ เอช โอ เจ็ด ดี ตัวนี้นะครับ สมัยก่อนก่อน ผู้ถ่ายเคย ขับรถพ่วงนะครับ ใช้ตัวนี้ลากพ่วงนะครับ บรรทุกปูนปูนเม็ดแถวสระบุรีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้เคยใช้มาแล้วนะครับ แม่ลูกหนัก รวมทั้งทั้งตัวรถทั้งของนะครับ เจ็ดสิบห้า ตันเคยวิ่งมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ วิ่งปูนเม็ดมาจากสระบุรีนะครับ แถวแก่งคอยเอามาลงแถว ท่าเรืออยุธยานะครับ ประวัติ ลุยลุยโหดๆมาพอสมควรนะครับ นี่เลยครับ กระบะยังไม่ได้ใส่ของเลยครับ ต่อกันมาใหม่นะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวใหม่นี่นะครับ กันฝุ่นก็ซื้อของใหม่มาติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวเก็บหรือหาซื้อของเก่ามานะครับ อันนี้เป็นของใหม่เลยครับ กันฝุ่นนะ ลูกดำปั๊มปั่นเป็นใหม่หมดนะครับ ท่อเป็นตัว เอส นะครับ ดังเพราะๆใช้สแตนเลสแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นระบบระบบเบรกชิฟฟี่นะครับ เป็นรถห้าง มีตัวตัดตัวจามเรียบร้อยหมดแล้วครับ พร้อมใช้ สวยๆเลยครับ พร้อมใช้แอร์เย็นติดตั้งกันมาใหม่ครับ เซตกันมาใหม่ครับ สีสวย สีเป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆนะครับ การถ่ายอาจจะดูวูบวาบไปหน่อยนะครับเพราะถ่ายในทุ่งนานะครับ เดินสะดุดโน่นสะดุดนี่ก็ต้องขอโทษ ท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นี้ พร้อมโอนให้ลูกค้าเลยครับ สวยๆเลยนะครับยังไม่ได้ใช้งานเลย ขอบคุณที่ชมวิดีโอ